สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC นายเทิงพระเครื่อง FC นะครับผม วันนี้ก็มารับชมกันวันเสาร์นะเพื่อนเพราะว่าพอดีวันอาทิตย์ผมจะลงไปเลือกตั้งที่บ้านเกิดที่โคราชนะครับผมก็มี พระเกจิก็ตามกระแสนะเพื่อนนะ วันนี้ก็เป็นยังอยู่ที่หลวงปู่หงส์นะครับผมก็เป็น ตะกรุดข้อมือนะเพื่อนนะพอดี FC หลายท่านที่ว่าเห็นแล้วก็อยากจะให้ผมมา ทำรายละเอียดเกี่ยวกับ เป็นตะกรุดข้อมือแบบนี้นะเพื่อนนะแบบนี้นะก็คือว่ามันอยู่ในสภาพเดิมๆนั่นเพื่อนนะ ส่วนปีก็เป็นปี 2546ผมก็มีรูปภาพมีอะไรเดี๋ยวผมจะลงใน จะเป็นคลิปช็อตนั้นเพื่อนนะพอดีก็ คือว่าแท้ทันนั่นเพื่อนนะรุ่นนี้ก็เป็นตะกรุดข้อมือก็คือว่า เดิมๆก็คือว่าอยู่เงี้ยผมก็ไม่อยากจะแกะเดี๋ยวผมจะแกะมารีวิวสักหนึ่งชุดแล้วกันนั่นเพื่อนนะเพื่อนจะได้ ดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนก็เป็นปี 2546 ก็ทันท่านนั้นเพื่อนนะ ช่วงนี้กระแสของหลวงปู่หงก็ดังมากับพร้อมก็จะมีเก๊มีอะไรส่วนมากที่เก๊ก็จะเป็นพวกเหรียญที่นิยมนั่นเพื่อนนะถามว่าตะกรุดข้อมือรุ่นนี้ถามว่านิยมไหมก็คือว่าเป็นที่หมายปองของ เซียนพระหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับผมก็จะมียันมีอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะครับเพื่อนก็ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ไปง่ายๆเลยนั่นเพื่อนนะก็มีมาแบ่งปันเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ นี่นั่นเพื่อนนะ ผมจะเขียนพอดีมี หาได้พอดีก็ เพื่อนเป็นเพื่อนก็ขอแบ่งมา จากเพื่อนเพื่อนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะ นี่เลยนะเพื่อนเดี๋ยวจะมาใส่รายละเอียดนะเพื่อนนะก็ดูรับชมรับฟังพร้อมราคานะเพื่อนนะนี่นะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขนั่นเพื่อนนะเป็นหมายเลขมีเลขรันด้วยเพื่อนสบายใจได้เลยแท้ทันท่านแน่นอนนะ มีหมายเลขนะหมายเลขตามนี้นะอันนี้คือว่าเป็นหมายเลขที่ตะกรุดเดี๋ยวผมจะมาส่องให้ แกะสักหนึ่งนั่นเพื่อนนะแกะสักหนึ่ง หมายเลขไหนดี เอาหมายเลขสองหลักนะเอาสองหลักเลยเพื่อนจะดูมีสองหลักส่วนมากเป็นสามหลักนะเพื่อนนะ ก็มารับชมก็คือว่าท่านก็สร้าง รุ่นนี้ มีเป็นพร้อมกับล็อกเก็ตแล้วก็เป็นรูปหล่อนะปี 2546 นะเพื่อน ทันท่านปลุกเสกนะเพื่อนนะทันท่านปลุกเสกแน่นอนก็เดี๋ยวผมจะลงรูปท่านตอนที่ว่าท่านปลุกเสกในจะเป็น ช็อตแล้วกันเพื่อนเป็น YouTube ช็อตนะเพราะว่า ผมก็ ไปหาข้อมูลมาได้มาแบบไหนก็มาใส่รายละเอียดกันเลยนั่นเพื่อนนะ แกะ เอา3หลักก็ได้นะ8อันนี้อะไร8 7 9นั้นเพื่อนนะจริงๆแล้วผมไม่อยากจะแกะนั่นเพื่อนอยากจะให้เพื่อนไป ได้ไปแบบนี้เลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความชัดเจนนั่นเพื่อนนะสไตล์ในเทิงเพื่อความชัดเจนอยู่แล้วนะอันนี้ก็แกะไป1นั่นเพื่อนนะ แกะไป1นะข้างหลังก็จะเป็นจีวรแบบนี้นั่นเพื่อนนะเพื่อนๆไปเจอที่ไหนอะไรยังไงนะเพื่อนๆเอาหลักเกณฑ์ที่ว่าผมมาใส่รายละเอียดนี่เพื่อนจะได้ไปดูนะคือว่ามี ของแท้ต้องแบบนี้นั่นเพื่อนนะซองเป็นแบบนี้นะแล้วต้องมี ยันมียันเดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนดูนะเดี๋ยวแกะผมพยายาม จะแกะให้ ดีที่สุดนะเพื่อนนะส่วน ที่เหลืออื่นก็ไม่ต้องไปแกะนั่นเพื่อนนะ เอามาใส่ละเอียดสัก1ซองนั่นเพื่อนนะโอเคนั่นเพื่อนนะส่วนอันนี้ไม่แกะนั่นเพื่อนนะข้างในนี้ผมไม่แกะนะเพราะว่าเป็น ผ้า เป็นผ้าจีวร ของท่านก็ จะเขียนเป็น ตาปั๊มนะเพื่อนเป็นตาปั๊มวัดนั่นเพื่อนนะ เป็นตาปั๊มวัดนั่นเพื่อนนะช่วงนี้ก็ ผมทำคลิปอยู่ก็เพื่อนๆโทรมาผมขออนุญาตไม่รับนะครับเพื่อนครับโอเคนะครับผมรู้กันนะอันนี้ก็เป็น ข้างล่างก็จะเป็นเขียนว่าพระคาถาเสกตะกรุดกันภัยนั่นเพื่อนนะ ผมถึงบอกว่ารุ่นนี้ ตอนนี้ราคา ก็ไปไกลแล้วแต่ว่าสำหรับผมในเทิงพระเครื่องเนี่ยแบ่งปันหลักร้อยเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะบอกราคาเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาใหม่หรือว่าเพิ่งหลงเข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามช่องนายเทิงพระเครื่อง FC นะครับผมสาระความรู้พระแท้แบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นยันของท่านนะครับผมมี เป็นรูปหลวงปู่หงได้ทั้งผ้าและได้ทั้งกุดแล้วก็ข้างล่างนี้เขียนว่าหลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับผมชื่อ เวลาเพื่อนจะเช่าก็ เรียกตามนี้เลยนะเพื่อน ยันสารพัดกันนะครับผมเนี่ยข้างล่างเพื่อนเห็นไหม เขียนว่ายันสารพัดกันนะเพื่อนนะก็กันภัยแคล้วคลาดทุกอย่างนะเพื่อน ส่วนรายละเอียดข้างในเพื่อนไปแกะดูเองนะเพราะว่าผมไม่อยากจะให้เพื่อนๆได้ไปแบบเดิมๆที่สุดเลยนะเพื่อนนะ ทีนี้มาดูตะกรุดมาใส่ละเอียดตะกรุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันความสั้นความยาวประมาณไหนนั่นเพื่อนนะ ส่วนหมายเลขมันก็มี3หลักแล้วนั่นเพื่อนนะผมส่งท่านเพื่อนเอาอันไหนผมก็ส่งไปนั่นเพื่อนมาไม่อันนี้ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนั่นเพื่อนนะจะได้หมายเลขอะไรนั่นเพื่อนนะเน้นไป3หลักนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวมาใส่ละเอียด ความยาวก็อยู่อันนี้ผมไม่แกะนั่นเพื่อนไปแกะเองนะ ก็เป็นตะกรุดข้อมือนั่นเพื่อนส่วนรูปเนี้ยเพื่อนๆได้ไปแล้วเพื่อนๆเอาไปเหน็บไว้ ที่รถที่ว่าบนหลังคารถในห้องโดยสารน่ะเห็นไหม จะมีเสียบหาที่เสียบไว้ตรงกระจกตรงอะไรก็ได้นะครับเพื่อนนะยันนี้นะ ผมบอกงี้ในนี่มีผ้าเหลืองมีตาวัดแบบนี้นะของแท้นั้นเพื่อนนะเดี๋ยวส่องให้ดูรายละเอียด เป็น เขียนว่าอะไรนะเพื่อนบางทีมันผมว่าไม่ต้องส่องนี้ชัดกว่าอย่างนี้ชัดกว่านั้นเพื่อนนะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกมันจะสะท้อนแสงนั่นเพื่อนนะเขียนว่าวัดเพชรบุรีนั่นเพื่อนนะ เขียนว่าวัดเพชรบุรีนั่นเพื่อนนะ แล้วก็จังหวัดสุรินทร์นั่นเพื่อนนะเป็นว่า สุสานทุ่งมนนั่นเพื่อนนะเขียนแล้วก็มีตาวัดปั๊มมานะ แบบนี้โอเคนะทีนี้มาดูรายละเอียด รายละเอียดตรงนี้ เพื่อนๆก็ดู อันนี้ผมไม่แกะนะเป็นตะกรุดข้อมือนะ มาดูเพื่อนดูรายละเอียดนี่นะครับผมก็จะเป็นยันอันนี้จะเป็นลันหมายเลขนะครับผมเพื่อนๆสบายใจได้เลยเห็นไหม นี่นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่879นั้นเพื่อนนะเป็นเลขตอกนะเพื่อนนะ879เห็นไหม879นะเลขสวยนะแล้วส่วนข้างๆนี้ก็เป็น ปั๊มคำว่าหงนั้นเพื่อนนะนี่นั่นเพื่อนนะ ปั๊มคำว่าหงนั้นเพื่อนนะคำว่าปู่หงนี่แหละเพื่อนนะ ว่าปู่หงหรือหงนะเพื่อนใส่ละเอียดดูเลยนะเพื่อนนะนี่นะ ปู่หงนั้นเพื่อนนะ นี่นะ เขียนแบบนี้อันนี้เป็นตัวเลขแล้วก็มี ส่วนทางซ้ายมือก็จะเป็นยันประจำตัวของท่านณเมตินั่นเพื่อนนะนี่นะ นี่นั่นเพื่อนนะณเมติแล้วก็เป็นลันหมายเลขแล้วก็ ปู่หงนั้นเพื่อนนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะส่วนด้านข้างในก็จะเป็นแผ่นยันจารึกไว้ข้างในเนี่ยเพื่อนนะเป็นรอยจานรอยอะไรอาจจะอยู่ข้างในผมก็ไม่แกะนั่นเพื่อนถ้าเพื่อนอยากรู้เพื่อนแกะได้เลยเอาแค่นี้เอาให้เห็นแค่นี้มีคำว่าณเมติ หมายเลขลัน แล้วก็ ปู่หงนี่ก็โอเคแล้วนะเพื่อนนะโอเคนะ ทีนี้มาดูFC หลายท่านอยากจะให้วัด อยู่ที่ประมาณ3เซนนั้นเพื่อนนะ3เซน3เซนนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวผมวัดให้เพื่อนๆในประมาณนี้นะ เพื่อนเห็นไหม3เซนนะอ้าวนี่ชัดๆเลยนั่นเพื่อนนะ ประมาณ3เซนนิดๆนั่นเพื่อนนะ3.1 3.2เซนติเมตรนะ ประมาณนี้นะชัดเจนนั่นเพื่อนนะเพราะว่าอยู่กับผมในเทิงพระเครื่องนี้ต้องชัดเจนทุกเรื่องนะครับเพื่อน นี่นะผมนึงบอกนะก็คือว่า ส่วนการจัดสร้างรุ่นนี้นะการจัดสร้างอยู่ที่ ปี 2546 เดี๋ยวผมจะลงรูปลงอยู่ในรูปช็อตเดี๋ยวเพื่อนๆคอย กดดูใน YouTube นี่แหละมีภาพการปลุกเสกนะส่วนจำนวนการสร้างนะอยู่หลักหมื่นนั่นเพื่อนนะ อันนี้ก็อยู่เป็น 3หลักอยู่นะ แต่4เลข4หลักผมก็ยังไม่เห็นนะเนี่ยที่ว่าผมได้มาเนี่ยได้มาแบ่งปันเพื่อนเนี่ยจะเห็นเลข3หลัก3หลักกับ2หลักนั่นเพื่อนนะ แต่จำนวนการสร้างนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่หลักหมื่นนั่นเพื่อนหลักหมื่นหรือว่าอาจจะอยู่แค่หลักพัน ผมคิดว่าน่าจะอยู่ 9,999 ดอกหรือประมาณนี้นั่นเพื่อนนะแต่ว่าที่ผมเนี่ยคือว่าเลข3หลักหมดนั่นเพื่อนที่ว่าเห็นเขียวๆสะท้อนแสงเนี่ย เป็นเลข รันโค้ดตรงนี้นะครับเพื่อนนะ ก็เป็นตะกรุดข้อมือนั่นเพื่อนนะก็รายละเอียดเอาแค่นี้เนาะเพื่อนเนาะ เวลาเพื่อนทักมาก็บอกว่าจะเอายันสารพัดกันเนี่ยก็คือว่าก็เรียกว่ายันตะกรุดก็ได้เพื่อนยันตะกรุดข้อมือ มียันของท่านมีรูปท่านแล้วก็ตะกรุดข้อมือเนี่ยเพื่อนรับไปชุดแบบนี้เลย1ชุดนะครับผมในราคา550 บาทนะครับเพื่อน550 บาทเพื่อนฟังไม่ผิดหรอกครับ550แต่ต้องโอนนั้นเพื่อนนะคือว่าถ้าเพื่อนๆรับไปทาง คือว่าทางเคอรี่เขาก็จะคิดค่าขนส่งเขาก็จะคำนวณไปที่ ตีไปสัก 3% นั้นเพื่อนก็อยู่ที่ประมาณกระบวกอีก50 บาทนะเพื่อนแต่สำหรับผมนะเพื่อนถ้าสะดวกโอนเพื่อนโอนเสร็จได้รับพระแน่นอนเพื่อน ชัวร์แน่นอนในเทิงพระเครื่อง FC ส่วน ของแท้ก็ต้องมีคาถาแบบนี้นะมีคาถาติดไปด้วยนั่นเพื่อนนะนี่นะมีด้านหลังนะมีคาถามีจีวรนั่นเพื่อนนะโอเคนั่นเพื่อนก็ คลิปนี้ก็ สั้นๆนั้นเพื่อนจะได้ใจความง่ายเพราะว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ว่าตำหนิพิมพ์ทรงอะไรมากมายนั่นเพื่อนนะ ก็คือว่า เป็นเลขรันโค้ดมี ตอกปู่หง แล้วก็มีนเมติแล้วก็มีรันหมายเลขนะครับเพื่อนนะเพื่อนๆท่านใดพร้อม ทักมาจองได้ทักมาจองไว้ก่อนได้นะครับผมในราคา550 บาทโอนส่งฟรีเลยนะครับแต่ท่านเพื่อนไม่สะดวกจะรับไปทางเพื่อนบวกต้องบวกค่าขนส่งให้เคอรี่อีก50 บาทนั่นเพื่อนนะ เข้าใจตรงกันนั่นเพื่อนนะคลิปนี้เราก็ง่ายๆเราไม่ต้อง ยืดยาวนั่นเพื่อนนะมีน้อยนั่นเพื่อนนะท่านเพื่อนท่านใดสนใจก็รีบทักมา ก่อนเลยนั่นเพื่อนนะผมจัดผมเก็บไว้ให้แน่นอนนะครับเพื่อน สำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวผมหลังจากวันนี้ก็ อาจจะถ้าส่งไม่ทันก็คือว่าประมาณ วันจันทร์วันอังคารนั่นเพื่อนนะผมกลับมาผมถึงจะส่งให้นะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะกลับไปใช้สิทธิ์นะครับผมคนไทยทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นเพื่อนนะ วันนี้ก็เอาแบบง่ายๆนะเอาของดีของถูกน่าใช้นั่นเพื่อนนะปี 2546 นั่นเพื่อน สร้างอยู่ประมาณ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณหลักพันนะแต่ว่าที่ผมเนี่ยเป็นสามหลักหมดเลย น่าจะอยู่หลักพันนั่นเพื่อนนะหลักหมื่นแต่ว่าหลักหมื่นผมไม่เคยเห็นนะเอาเป็นว่าหลักพันแล้วกันนั่นเพื่อนนะแต่ไม่รู้เท่าไหร่แต่ก็คือว่าหมายเลขที่ผมเนี่ยเป็น3หลักทั้งหมดนั่นเพื่อนนะ เพื่อนๆท่านไหนพร้อมก็ทักมาเลยนะเพื่อนนะคลิปนี้ก็ไป กันสั้นๆแบบนี้นะเพื่อนนะพร้อมก็ทักมาเลยนะเพื่อนนะแท้รับประกัน แน่นอนทันท่านเสกนะเพื่อนนะโอเคนะครับเพื่อนส่วนตะกรุดนี้ก็คือว่าเอาผูกข้อมือส่วนแผ่นยันนี่เพื่อนเอาไปเหน็บไว้ที่รถหรือว่าจะตั้งบูชาไว้ที่บ้านได้นะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ ขอฝากไว้คำพูดใดวาจาใดที่พูดไปแล้วไม่ชัดถ้อยทัดคำหรือ ไม่ชัดเจนก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็รวยเรืองเฮง แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ